สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก
ช่วงที่ 3 ของตื่นมาติวแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้ติวกันไปในเรื่องของตรรกศาสตร์เรื่องสมมูล ตอนนี้ก็คงจะเข้าใจกันมากขึ้น แต่สำหรับช่วงนี้ได้เวลาของช่วงที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือติวโต้แฟนนั่นเองกับช่วงที่ทุกคำถามใน Facebook เนี่ยครูพี่เจจะเอามาตอบให้ ใครมีคำถามในวิชาเลขเนี่ยก็ถามกันเข้ามาได้เลยที่ facebook.com/ ตื่นมาติวค่ะ และสำหรับช่วงนี้สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุกเราไปติวกันต่อเลยกับช่วงนี้ติวโต้แฟน
เอาครับพบกับพี่เจตในช่วงติวโต้แฟนเป็นไงบ้างช่วงที่แล้วติวจนแตก ไปหรือยังกับเรื่องตรรกศาสตร์สมมูลคืออะไร ช่างมันเถอะมีคำถามทิ้งไว้แล้วกันนะครับอย่าลืมทิ้งคำถามไว้ในแฟนเพจนะครับทิ้งคำถามกันมาเยอะๆก็จะมาเลือกตอบ โอเคจ้ะสัปดาห์นี้ก็จะเลือกคำถามจากน้องอะไรดีน้องอะไรดีน้องอะไรดี น้องเบนซ่า โอ้โหนามสกุลอ่านยากมากเลยครับ dislike this list โอเค sorry น้องเบนซ่าถามมาว่าพีระมิดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสฐานยาวด้านละ20เซนติเมตรสูงเอียง26เซนติเมตรจะมีความสูงเท่าไหร่คะ โอเคค่ะ คำถามของน้องเบนซ่า ก็ต้องรู้จักพีระมิดก่อนนะครับวาดพีระมิดกันครับ จริงๆเป็นคำถามม.ต้นนะครับเด็กๆ คุณครูก็สอนแต่ม.ปลายเป็นส่วนใหญ่ ด้วยความว่าเจอคำถามม.ต้นก็ต้องวาดรูปพีระมิดให้เป็นครับ อันนั้นปัญหาใหญ่ของฉันเลยครับมาพีระมิด ถ้าวาดไม่สวยทีมงานขึ้นกราฟิกให้ด้วยนะครับเพราะว่ามันวาดยากมากเลย โอเค พีระมิดฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือข้างล่างเนี่ยครับฐานตัวนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ20โอเคไหมครับด้านนี้ยาวด้านละ20แล้วเขาบอกว่าสูงเอียงสูงเอียงคือเนี่ยครับความสูงตรงนี้ครับ26มันมี2อันนะครับสูงเอียงกับสูงตรงพอมันมีสูงเอียงมันก็จะมีสูงตรงเงี้ยครับตึ๊ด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 ลากให้มันตรงขึ้นมา งงไหมสูงแบบจากฐานขึ้นมา สิ่งที่น้องเบนซ่าถามคือความสูงตรงว่าได้เท่าไหร่ โอเคมาเริ่มคิดกัน ก่อนอื่นพื้นฐานการคิดข้อนี้ได้เนี่ย ต้องรู้จักอันนี้ครับทฤษฎีพีทาโกรัส พีทาโกรัส เป็นทฤษฎีที่เกี่ยวกับสามเหลี่ยมอะครับ สามเหลี่ยมมุมฉาก ด้านประกอบมุมฉากยาว A กับ B ด้านตรงข้ามมุมฉากยาว C พีทาโกรัสบอกไว้ว่าอย่างนี้ครับ A กำลังสองยังคงมีเสียงกระซิบมากว้างคูณยาวคูณสูง <laughs> อ่ะครับขอบคุณมากเรามาเรียนเลขกันใหม่กันเลยดีกว่านะครับ กว้างคูณยาวคูณสูงไม่เกี่ยวอะไรกับข้อนี้เลยครับพีทาโกรัสคือ a กำลังสองบวก b กำลังสองจะเท่ากับ c กำลังสอง นี่คือพีทาโกรัส สมมุตินะ สมมุติด้านนี้เกิดยาว3ด้านนี้ยาว4ถ้าอยากจะรู้ว่าด้านนี้ยาวเท่าไหร่ก็จะหา c เนี่ยก็ตั้งสมการเป็น3กำลังสองบวก4กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองแบบนี้มันก็จะแก้ค่า c ได้ c ได้5โอเคไหมพี่เจตเคยสอนวิธีการจำตัวเลขพีทาโกรัสในเทปที่สอนตรีโกณมาดูกันครับน้องเบนซ่า มาปวดหัวกับการวาดรูปกันก่อนครับ ว่าเราจะหาอะไรแล้วเราทราบด้านไหนแล้ว เบนซ่าต้องมองภาพเป็น3มิตินิดนึงนะอันนี้ นี่สูงตรงที่หนูจะหา อันนี้สูงเอียง สูงเอียง26ถ้าลากจากฐานมาหาตรงเนี้ย เห็นไหมถ้าลากจากตรงนี้มาหาตรงนี้ ไอ้นี่มันเป็นมุมฉากนะ ดูตามรูปมันดูไม่ใช่แต่มันเป็น3มิตินึกภาพออกไหมนี่สูง เนี่ย ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้มันเป็นที่ฐานนะครับมันทำให้จากที่ลากจากจุดศูนย์กลางมาหาจุดมุมของฐานมันเลยเป็นมุมฉากกับความสูงขึ้นไป โอเคครับ เราจะหา h ความสูงตรงนี้อันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับจริงๆวาดปกติอย่างนี้ก็ได้เนาะวาดปกติอย่างนี้ซะ เราจะหา h โดยที่ทราบว่าด้านนี้ยาว26แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องหาคือ ด้านนี้ครับ ด้านนี้ เราจะได้โยงไปหาความสูงได้ซึ่งเรายังไม่รู้ด้านนี้ คิดตามนะเบนซ่า เราจะหาด้านนี้ครับ เบนซ่าดูที่ฐานนะ ฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ20ระยะที่เราจะหาคือระยะนี้ครับ ดูเห็นรูปไหมเห็นฐานไหมครับ ต้องคิดตามไปด้วยค่อนข้างยากทีเดียวข้อนี้เห็นไหมครับฐาน แล้วฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเห็นไหมครับเราจะหาระยะจากจุดศูนย์กลางมาหามุมตรงนี้ ก็คือระยะจากจุดศูนย์กลางถึงตรงนี้ ว่าได้เท่าไหร่ โอเคไหม เบนซ่าเข้าใจที่เจษฎาพูดไหม อ่ะ คิดกัน ดูวิธีคิดนะเบนซ่า ความยาวด้านยาว 20 พี่เจดก็ลากตรงนี้มา แสดงว่าตรงนี้มันแบ่งครึ่งเข้าใจไหมครับมัน balance กันแบ่งครึ่งแสดงว่าตรงนี้ยาวเท่าไหร่เบนซ่าครับ10ถูกไหม อันนี้ครึ่งหนึ่งอะครับของ20ก็10ตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ยาว20ครึ่งหนึ่งก็ยาวเท่าไหร่ครับ10เราจะหา question mark เหมือนพี่มากมา question mark ด้าน question mark กำลังสองจะเท่ากับ10กำลังสองบวก10กำลังสองเห็นไหม เอาด้านนี้กำลังสองบวกกันมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากครับ10กำลังสองบวก10กำลังสองเท่ากับ question mark กำลังสอง คิดค่ามัน คิดสิคิด100บวก100 200 question mark กำลังสองได้200แสดงว่าจะหา question mark ก็ถอด root เข้าไป root 200คิดอย่างนี้เป็นไหมครับดูวิธีคิดนะ200คือ2คูณ100 100มันถอด root ได้ครับ root 100ได้10 root 2ถอดไม่ได้ก็ติดไว้ แสดงว่าด้าน question mark ยาว10 root 2โอเค ตอบกันหรือยัง ยังครับยังเหมือนพี่เจดบ้าอยู่คนเดียวเลยจริงๆช่วงติวโต้แฟนในช่วงนี้มันไม่มีนักเรียนมาเรียนแล้วเหงาๆครับเบนซ่าครับเบนซ่ายังอยู่กับพี่เจดไหมเหมือนพี่เจดคุยอยู่กับเบนซ่าแล้วทุกคนก็ฟังไปด้วย ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถเอามาทิ้งคำถามสไตล์อย่างนี้ไว้อีกเนาะจะได้มาอธิบาย question mark ได้10รู้2 10รู้2เราจะหา h ใช้พีทาโกรัสเหมือนเดิมครับ ดูการตั้งสมการหา h โอเค ยังตั้งสติอยู่ไหมเราจะหาความสูงก็ตั้งสมการเป็น h กำลังสองบวก10 root 2กำลังสองมีค่าเท่ากับ26กำลังสองเข้าใจไหมครับ h กำลังสองบวก10 root 2กำลังสองเท่ากับ26กำลังสอง คิดค่ามันครับก็จะได้ความสูงแล้วครับ10กำลังสองได้100 root 2กำลังสองได้2คูณกันได้200 26กำลังสอง คิดเลยครับ จริงๆพวกนี้ถ้าจำได้ก็ดีนะมันใช้บ่อย6 6 36 6 2 12 2 6 12อ่ะได้ทั้งหมด700ไม่ใช่สิ676อ่ะอันนี้676แล้วเป็นซ่าแค่ย้าย200เป็นลบครับ h กำลังสองเท่ากับ476แสดงว่า h เดียวถอดรูท476โอเคไหมครับ ซึ่งไม่น่าจะถอดได้ลงตัวนะ อันเนี้ย ถ้ามี choice ลักษณะนี้ก็ตอบแบบนี้เลยนี่คือความสูงของพีระมิดนะครับของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ถ้าไม่มี choice แบบนี้ก็ลองทอนเลขเท่าที่ทอนได้ดูนะครับ4 7 6ลองเอา2ทอนดูก่อน2 2เป็น4 2 3เป็น6เหลือ1 6 2 8 2ทอนได้อีก1 1 1 9ตามทันไหมครับ ไม่น่าจะมีเลขอะไรทอนตัวนี้ได้แล้วครับเลข119เพราะฉะนั้น เหมือนเวลาถอดรูทอยู่ใต้รูทเนี่ย2ตัวจะถอดมาได้ตัวหนึ่งมันก็เลยได้เป็น2รูท119ตอบแค่นี้ล่ะครับเบนซ่าครับ ขอบคุณสำหรับคำถามดีๆนะครับในสัปดาห์นี้ หมดเวลาอีกแล้วล่ะช่วงนี้เวลาน้อยมากเลยนะครับสำหรับช่วงติวโต้แฟนอยากตอบคำถามเยอะๆเลย ส่งคำถามกันมาเยอะๆก็ ช่วงหน้า ไปพบกับพี่แพรวในช่วงติวยันโตพี่แพรวจะพาไปรู้จักอาชีพ ชีววิทยาทางทะเล นักชีววิทยาทางทะเล เป็นไงน่าสนใจไหม เดี๋ยวไปเจอกันในช่วงเบรกหน้านะครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุกนะครับ แล้วก็อย่าลืมพบกับพี่เจทุกวันอังคาร 6 โมงเช้ามาเรียนเลขกัน
สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก